สวัสดีครับผมคลิปนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาทำเสาเสาป้ายธงญี่ปุ่นนะ เสาป้ายธงญี่ปุ่นลักษณะแบบนี้นะครับ ที่เราเห็นเห็นกันอยู่ ที่เราเห็นที่เขาตั้งกันอยู่ตาม ร้านขายของต่างๆนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ เสาป้ายธงญี่ปุ่นนะครับ มันก็ ทำไม่ค่อยยุ่งยากนะครับตัวนี้ใช้เหล็กไม่กี่ชิ้นนะครับ มันจะประกอบไปด้วยนะครับ อันแรกจะเป็นเหล็กเสานะครับ เนี่ยเหล็กเสาตัวนี้ ผมบอกไว้ก่อนนะครับป้ายที่ผมทำตัวนี้จะมีขนาดความกว้างอยู่ที่สามสิบห้าเซนนะครับความยาวอยู่ที่เจ็ดสิบห้าเซน ต่อตัวป้ายไวนิลตัวนี้นะครับ ความกว้างสามสิบห้าเซนความยาวเจ็ดสิบห้าเซนผมจะใช้เสา เสาเนี่ยความสูงเขาที่หนึ่งร้อยสิบเซนนะครับเสาสูงหนึ่งร้อยสิบเซน ฐาน ฐานตัวยาวตัวนี้นะฮะเจ็ดสิบเซน ฐานตัวหน้านะฐานตัวหน้าอยู่นี้สามสิบห้าเซน แล้วก็แขนตัวนี้นะฮะ แขนตัวที่สอดป้ายนี่ตัวนี้ผมใช้อยู่ที่สี่สิบสองเซนนะครับ มันจะมีสองตัวนะมีบนมีล่างนะครับแขน แล้วก็จะมี ตัวตัวปอกตัวนี้ ประมาณเจ็ดเซนปอกตัวนี้ผมใช้เป็นเหล็กหนึ่งนิ้วนะครับเหล็กเสาเป็นเหล็กหกหุน เหล็กปอกเป็นหนึ่งนิ้วนะมันจะได้สวมกันได้นะแล้วก็มีน็อตหนึ่งตัว อย่างนี้นะครับเพราะว่าแขนตัวนี้เราจะสามารถเลื่อนได้นะครับ เราจะสามารถเลื่อนเข้าได้ มันจะเลื่อนได้ประมาณนี้นะครับเพื่อให้เราตึงป้ายได้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ไปดูขั้นตอนการทำกันเลยครับเดี๋ยวผมพาไปไปทำแบบละเอียดทุกขั้นตอนเลย ไปดูกันเลยครับ โอเคนะครับเมื่อเรา ตัดเหล็กของเรามาได้ครบทุกชิ้นแล้วนะครับ ตัดครบทุกชิ้นแล้วนะให้เรานำเหล็ก ตัวที่มีความยาวขนาด เจ็ดสิบเซนนะครับมาแบ่งครึ่ง ทำการวัดแบ่งครึ่ง ครึ่งของเจ็ดสิบเซนก็คือสามสิบห้าเซนนะครับ แบ่งครึ่งที่สามสิบห้าเซน อ่าตรงนี้นะครับ เราจะใช้ เหล็กเสา ตัวที่ยาวร้อยร้อยสิบเซนเนี่ยเชื่อมลงไปตรงกลางนี้เลยนะครับ จะเป็นประมาณอย่างนี้นะครับ โอเคครับมาเชื่อมกันเลยคราวนี้ เมื่อเราวางเหล็กได้ฉากเรียบร้อยนะครับเราใช้ตัวจับฉากนี้จับไว้นะครับ เราก็ทำการเชื่อมยึดเหล็กให้อยู่ วิธีเชื่อมนะครับเราจะยึดมุมสองข้างก่อนนะครับ แล้วก็จะกลับด้านเหล็กขึ้นมาเชื่อมอีกด้านหนึ่ง เราจะไม่เชื่อมให้แน่นฝั่งนั้นแน่นเดียวเพราะว่าเหล็กอาจจะบิดแล้วก็เสียกัน เหล็กมันมันจะบิดตัวนะฮะแล้วมันจะไม่ตรงนะครับเราจะเชื่อมยึดสองมุมก่อนค่อยไล่ให้แน่นนะครับ เราจะยึดไว้อย่างนี้ก่อน จากนั้นเราจะเอาเหล็กของเราออกมาดูก่อนว่าเหล็กเรามันตั้งได้ฉากตรงดีไหมนะครับ ถ้ามันได้ฉากตรงนะตรงดีเป๊ะก็ทำการเชื่อมให้แน่นเลยครับ เราจะเชื่อมให้ได้อย่างนี้เลย โอเคนะครับเมื่อเราเชื่อม ได้เรียบร้อยแล้วนะฮะ เชื่อมเสากับเชื่อมขาตัวแรกได้เรียบร้อย จากนั้นเราจะใช้เหล็กตัวที่มีความยาวขนาดสามสิบห้าเซนนะครับซึ่งเป็นเหล็กฐานของเราเนี่ย มาเชื่อม ใส่อีกด้านหนึ่งนะฮะประมาณอย่างนี้นะครับ ให้ตรงกับเสาเลยนะครับ มันจะเป็นทะแยงประมาณนี้ อ่าก็ทำการเชื่อมกันเลยครับ นะครับเราจะใช้เหล็กขนาดหนึ่งนิ้วด้วยนะครับตัดมาเจ็ดเซน เหล็กโครงของเราจะเป็นเหล็กหกหุน นะครับหกหุน แล้วเราจะมีเหล็ก ขนาดหนึ่งนิ้วด้วยนะเพื่อที่จะทำสไลด์แขนนะครับ ตัดมาเจ็ดเซนแล้วก็ทำการเจาะรูนะเจาะรูเพื่อฝังน็อตลงไป เราจะได้ปรับความยาวของของโครงปลายเราได้นะฮะก็ทำการเจาะเลยฮะ เมื่อเราเชื่อมน็อตนะเชื่อมน็อตติดกับ เหล็กกล่องที่เป็นตัวหนึ่งนิ้วเสร็จเรียบร้อยนะฮะอย่างนี้เรียบร้อยนะฮะ เพื่อเราไว้หมุนนะครับอย่างนี้จากนั้นเราก็ นำเหล็กแขนนะครับแขนที่มีขนาดความยาวสี่สิบสองเซนเนี่ยครับ มาเชื่อมฝั่งตรงข้ามกับน็อตนะฮะเนี่ยให้ได้ออกมาอย่างนี้ นะครับ ก็ทำการเชื่อมเลย โอเคครับผมเมื่อเราเชื่อมแขนนะติดกับเหล็ก หนึ่งนิ้วเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะขั้นตอนต่อไปเราจะนำ นำแขนตัวนี้นะสวมลงไปในเสาของเราเลยนะเสาอย่างนี้นะ เราจะสวมลงไปทางด้านที่เป็นเมตร สิบเซนนะครับสวมลงไปเลยโดยที่การหัน หันปลายแขนนะครับ หันปลายแขนให้ออกมาทางทางด้านหน้านะครับ นะฮะ เราจะหันปลายแขนให้ออกมาทางด้านเดียวกันกับกับคานตัวหน้าอย่างนี้นะฮะ เนี่ยสังเกตนะครับหันปลายแขนออกมาอย่างนี้ ปล่อยลงไปอย่างนี้เลยนะครับจากนั้นนะครับ เราจะนำแขนอีกตัวหนึ่งนะฮะที่เป็นเหล็กสี่สิบสองเซนเนี่ย มาเชื่อมติดกับด้านบน โดยที่หันหน้าออกไปด้านเดียวกันกับแขนตัวที่เราสอดลงไปด้านล่างเมื่อกี้นะครับ นี่ฮะอย่างนี้นะครับเราก็จะทำการเชื่อมยึดติดเลยตัวนี้ โอเคนะครับเนี่ยเมื่อเราเชื่อมเสร็จเรียบร้อยฮะจะได้ออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับก็ไปสู่ขั้นตอนการทำสีนะครับคราวนี้ ตัวนี้จะเลื่อนได้นะครับ เราจะเลื่อนได้ เพราะว่าเวลาเราเอาป้ายใส่เข้าไปนะครับเราสามารถ ดึงให้เขาลงมาแล้วให้เขาตึงได้นะครับแล้วก็ล็อกไว้ มันจะเลื่อนลงมาแล้วก็จะล็อกตรงนี้ได้นะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ โอเคฮะ มาทำสีกันเลยครับคราวนี้ โอเคครับเมื่อเราทาสีเสร็จเรียบร้อยนะครับงานก็จะออกมาเป็นประมาณนี้เลยนะครับ นี่คือพร้อมใช้งานนะฮะเสร็จเรียบร้อยแล้ว เมื่อเรา ติดตั้งป้ายเข้าไปก็จะได้ประมาณนี้เลยครับ สำหรับวิธีการนำไปตั้งก็ตั้งได้เลยนะถ้าเป็นพื้นปูนก็ต้องหาอะไรทับไว้หน่อยหนึ่งนะครับแต่ถ้าเป็นพื้นดินเราก็สามารถ นำสมอตียึดไว้ได้ครับตามขาของเรา โอเคครับก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ